เป็นไงเรา เป็นไงระบบได้ไหม ฮะ <laughs> ยังไม่ได้ลอง ไปลองดูหน่อยดิ ลองดูดิ ไป เนี่ยลองตรงนี้แหละ นี่ครับ วันนี้ โอ้มุงกีไหม เจอของดี โอ้ดามให้อย่างดีเลยเนาะ
แผ่นแท็กไง
SK 120 Mark 3ครับ โอ้ โอ้ยบางนาแท็กเตอร์ด้วย อันนี้
เขาเรียกได้แบบมีเด็ก
โอ้ บางนาแท็กเตอร์ครับ มีไฟข้างบนด้วยนี่ไฟนี่สเต็ปผมเลย มีตะแกรงเลดด้วยครับ ให้เราลองระบบให้ดูหน่อยดิ ใบแท็กโอ้ใบแท็ก60ครับ ใบแท็ก60วิเล่มทะเบียนด้วยอ่ะ โอ้โห ดูภายในหน่อยดิ ภายในสวยไหม โอ้ ภายในไหม บางนาแท็กเตอร์ โอ้ยสติ๊กเกอร์ยังใหม่ๆอยู่เลยไหม อู้ ไหนนี่ใช้ได้ไหม โอ้ safety control นิ่มเลยอ่ะยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะ เราทดสอบดู ซีเรียนสูงครับนี่ ซีเรียนสูงดูหน้าจอ หน้าจอต่ำ นี่หน้าจอต่ำ โอ้ เดี๋ยวให้เราทดสอบระบบให้ดูครับนี่ที่กดเต่ากระต่ายยังสวยอยู่เลยเห็นไหมยังกิ๊กกิ๊กอยู่เลยครับเนี่ย ภายในครับ ให้ดูภายในโอ้ แอร์ยังเดิมๆอยู่เลยนี่ ระบบแอร์ อ่ะ เดี๋ยวมาดู เราทดสอบระบบก่อน มีควันไหม เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดเบื้องต้นครับให้เราลองดูก่อน อู้ เสียงโคตรนิ่มอ่ะ โอ้กุ้งกีก็มีรวมครับ โอ้ หมุนหมุน เสียงดังนี่เป็นแป๊บ แป๊บประกับแน่นอน เสียงแป๊บประกับ โอ้ใบเทค60กำลังสวยเลยอ่ะ บนโน่นหน่อยดิบนโน่น อ๋อโอ้มีไฟด้วย มีไฟ ทำในไซต์ก่อสร้างครับแต่ตัวนี้ไม่มีไฟท้ายนะ โอ้บางนาแท็กเตอร์แจ๋ว เป็นไงพี่ เป็นไง ขับดีไหม ฮะ
ครับดี
ขับดีอยู่บ่ จริงบ่ ดีแบบไหน ฮะ มันเป็นยังไงบ้าง มัน smooth ไหม
ครับ
smooth ไหม
ก็สมมติ
smooth อยู่ใช่ไหม
ครับ
นี่ลองหมอบมันดิ หมอบสุดมันเมื่อกี้ เดี๋ยวดูให้ลิกหน่อย ให้ลิกขาดหรือเปล่า เนี่ย ดังท่อแน่นอนเลย นี่ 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 นี่ครับไม่แน่น นี่ มีส่วนนะที่มันดังงี้งี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันดังอะไร ทางนี้ล่ะ นี่ โอ้นี่ไง อันนี้รวมเลยเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ที่มันดังแง่นี่ มันรวมนี่ เนี่ย มันสั่น
เล่มทะเบียน
โอ้ มีเล่มทะเบียนด้วยแจ๋ว นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูพวกปั๊มพวกเครื่องหน่อย ดูปั๊มหน่อยครับ โอ้ โอ้ โอ้ให้ลีขาด โอ้ใช้รถแพงว่าไม่ได้เช็คแต่ว่าปั๊มดูอ่ะ ยังไม่มีรอยน็อตหกเหลี่ยมเลยนะ นี่ เดิมๆเลยอ่ะ แล้วครับ สายเดิมมาจากญี่ปุ่นเลยนี่ ไว้ดีอยู่ ไปดูเครื่องหน่อยเปิดเครื่องดูหน่อยดิ สวยเลย โอ้ กลางขึ้น โอ้ เครื่อง อ๋ออันนี้ซีลนี้รั่ว ซีลฝาวาล์ว ซีลฝาครอบวาล์วครับตัวนี้ รั่ว เดิมๆเทอร์โบเดิมๆเลยเห็นไหม เนี่ย สายน้ำมันเข้าเทอร์โบเดิม ไฟนี่ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย เดิมเดิมเดิมเลย โอ้ยบอเล่ไม่พัดยังเดิมอยู่เลยยังใหญ่อยู่เลยนี่ นี่ บอเล่เดิมติดรถมาเลยต้องไปเปลี่ยนครับ ให้รอบมันจัดกว่านี้หน่อย โอ้ สวยสวย อ่ะปิดฝาเลย เดิมมากเลยคันนี้ ฝากระโปรงยังสวยๆเลยล็อกได้ไหม ล็อกได้สองข้างเลยแจ๋ว สวยงามเลย เดี๋ยวให้ดูแพรหน่อยครับ เอาไว้หน้ารถหน่อย แพร control โอ้ อาด โอ้ เดิมไม่เดิมดูเอา เดิมไม่เดิมดูเอาครับนี่ครับ สี ไอ้สีนี้นี่ทำมาจากบางนานะเนี่ย สายเดิมๆหมดเลย 1 2 3 4เดิมหมดนี่เดิมหมดเลยครับเนี่ย ดู ยังไม่มีรอย ไม่มีรอยน็อตหกเหลี่ยมเลยนะ แสดงว่ายังเดิมมากคันนี้ นี่ครับแห้งๆเลยครับ ไม่มีรั่วอะไรดู มอเตอร์ โอ้โห สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง หัวเก๋งครับข้างบน โอ้ มีอะไรแถมบ้างนี่ ไม่มี สังเกตดูก็ทำที่ล็อกกุญแจไว้หมดเลยนะ เดี๋ยวพามาดูซีลหน่อย โอ้ไม่มีรั่วครับ ซีลมาจาก บางนายังไงก็อย่างนั้นเลยนี่ ดู โอ้ สวย ยังไม่ได้ล้างครับ ดู ยังไม่ได้ล้าง เฟรมสวย ใบก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังถือว่าไม่บางเท่าไหร่นะใบ เกือบเสมอน็อตแล้วล่ะ ได้ใบ60นี่ฟิล์ม roller โอ้ roller เปลี่ยนใหม่1 2 3 4 5เปลี่ยนใหม่4ลูกฝั่งนี้ แคเรียไปแล้ว ตอนนี้ต้องเปลี่ยนครับ ตอนนี้มีตัวสับ control ไหม Super X 120โอ้มีตัวสับ control ด้วยนี่ แจ๋วเลย แบตเตอรี่ครับเป็นลูกยาว โอ้ ถือว่าเดิมจัด หายากแล้วเนี่ยสภาพนี้ เสียดายแต่ว่ามันไม่มีไฟท้ายนี่แหละ เนี่ย ไฟท้ายไม่มีนี่ สีก็มีแตก ตามอายุการใช้งานครับ ไฮดรอลิกเหมือนมีรั่วตรงไหนนี่ ลูกยางโดนัทหรือเปล่า น่าจะลูกยางโดนัทแล้วนี้ก็น่าจะมีซึมครับเนี่ย สายตัวเดิน ฝั่งนี้ซึมซึม โดยรวมก็สภาพถือว่าเดิมอยู่นะครับ เครื่อง ปั๊มแพ เดิมดีมากครับอ่ะ ยกกลับเลยสภาพนี้ไม่ต้องคิดอะไรมา ไม่ต้องคิดอะไรมาก เจอกันใหม่แล้วกันครับสวัสดีครับ